ในส่วนของตัว Digital Platform นะคะของ Business One นอกจากเราใช้ Standard ตัว B1 แล้วเนี่ยค่ะพอเราจะไปในลักษณะดิจิตอลเนี่ย support อะไรบ้างสำหรับ SAP B1 นะคะก็คือเราจะมีตัว Business One เนี่ยเป็น core ใช่ไหมคะสำหรับหลังบ้านของธุรกิจเราที่ maintain core system เราทั้งหมดอยู่ ในอนาคตนะคะเราต้องการที่จะวิเคราะห์พอข้อมูลมันเยอะนะคะตัว SAP ก็มีฟังก์ชัน Analytics นะคะอย่างบน Database ที่เป็น HANA ก็จะ support ให้ลูกค้าเอาข้อมูลที่เป็นรายละเอียดนะคะจากหน้าจอระบบเนี่ยขึ้นมาวิเคราะห์ในภาพของกราฟหรือ dashboard ได้ อันนี้ก็ช่วยให้เรา utilize data ได้ในมุมที่ง่ายขึ้นนะคะ เรื่องของ Big Data นะคะปัจจุบันถ้าเป็นในมุมของ B1 แต่ Database HANA เช่นกันนะคะก็จะมีฝั่งที่เป็น Analytics นะคะอย่างเช่น Cash Flow Forecast นะคะแทนที่ผู้บริหารจะต้องเข้าไปมอนิเตอร์เป็นรายละเอียดข้อมูลเหมือนหน้าจอที่เราเคยดูนะคะ ตัวSAP ก็มี support ที่เป็น Cash Flow Forecast Solution มาให้ ดูในภาพของ Gantt Chart ปรับมุมมองของการวิเคราะห์นะคะ ว่าเอาผังบัญชีไหนมาอยู่ในเลเวลอะไรผ่านหน้าจอพวกนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นBig Data ก็มีฟังก์ชัน support อีกส่วนหนึ่งคือ Intelligent Forecast จาก Forecast เดิมเนี่ยเราอาจจะเคยทำอยู่บน Excel นะคะ ตัวนี้ระบบจะมีฟังก์ชัน Intelligent Forecast สามารถวิเคราะห์ ข้อมูล History ในอดีตนะคะ ในช่วงเวลาที่เราต้องการ เพื่อแนะนำปัจจุบันนี้ถ้าเราต้องการเอา Forecast Gen ออกมาจากโปรแกรมเนี่ย สามารถที่จะเป็นข้อมูลในแต่ละช่วงเดือนยังไงนะคะ ก็คือให้ระบบเอา History มา recommend เป็น Forecast เพื่อไปวางแผนในการสั่งซื้อหรือไปสั่งผลิต ให้กรณีถ้าเรามีพวก safety stock นะคะ ก็คือ support พวกนี้ได้เลยนะคะ ตัวที่เป็น Mobile Technology ค่ะ ปัจจุบันนี้ตัว Business One เนี่ย ถ้า Basic ลูกค้าจะใช้ Mobile ในเรื่องของการอนุมัติอยู่แล้ว เป็นฟรีแอปที่ดาวน์โหลดได้นะคะ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วก็ SAP เองมี Mobile App นะคะที่เป็น enhancement ให้ลูกค้าสามารถเลือกบริการเลือกซื้อบริการเพิ่มเติมได้ก็คือ Mobile Sale แล้วก็ Service กรณีบางธุรกิจอาจจะมีเซลล์เยอะๆนะคะ เซลล์ทำงานต้องคล่องตัวรวดเร็วนะคะ ก็จะมีตัวแอป Mobile เนี่ยค่ะให้เซลล์ทำธุรกรรมการขายผ่านมือถือเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องมาเขียน interface อะไรแล้วนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ SAP พัฒนาเอง Synchronize กับ Data บนตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะคะ แล้วก็ในฝั่งของตัวที่เป็น Internet of Things นะคะ ตรงนี้ก็คือทุกคนอาจจะได้ยินชื่อนี้มานานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวกเครื่องจักรนะคะ หรือว่า ตัวอุปกรณ์อื่นๆ ฮาร์ดแวร์อื่นๆ ที่สามารถ อ่านข้อมูลหรือโชว์ข้อมูลในการทำธุรกรรมแต่ละ process ได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นโรงงานผลิตก็จะมีเครื่องจักรนะคะ บางที่ที่ลงทุนเป็น automate นะคะ ชั่งในส่วนของ น้ำหนักสินraw mat หรือวัตถุดิบต่างๆ ที่เอาเข้าไปในไลน์ผลิต กรณีไม่ต้องการเราต้องการ real time มากกว่าแค่คน key นะคะ สามารถ integrate กับตัว ERP ให้ระบบนะคะ เอาข้อมูลจากตรงนั้นมาสแตมป์ใน ERP ได้เลยนะคะ หรือปัจจุบันก็มีหลายลูกค้าที่ใช้อย่าง interface เครื่องชั่งอะไรต่างๆ หรือบางธุรกิจเครื่องจักรตัวนั้นกำลังการผลิตเป็นยังไง capacity ต่างๆ พวกนี้ค่ะ monitor resource ได้ real time บน ERP ก็คือทำในเรื่องของ synchronize data กันได้นะคะ แล้วก็ฝั่งของตัว machine learning ค่ะ machine learning ในที่นี้ก็คือ อย่างบางที่อาจจะลูกค้าจะเข้าใจเป็นพวก robotic หรือ AI อย่างเงี้ยค่ะ แต่ basic ตัว Business One เนี่ยก็มีพัฒนาตรงนี้เพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ คือ support อยู่บน Database HANA ถ้าลูกค้าที่ใช้เป็น SQL อาจจะยังไม่มีฟีเจอร์นะคะในพวกนี้ แล้วก็ ตัว Cloud Technology ค่ะ อันนี้ SAP ก็ support ในมุมที่จะกรณีลูกค้าจะ deploy บน Cloud นะคะ อย่างปัจจุบันเนี่ย3 ปีหลังมานี้ที่เราให้บริการนะคะ ถ้าเทียบกับยุคแรก ๆ ลูกค้าจะนิยมซื้อฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์ on premise แล้วก็ติดตั้งที่สำนักงาน มี IT ของเราดูแลเองนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าจะนิยมที่จะใช้บริการ Cloud Provider มากกว่านะคะ ก็คือจะ deploy ทั้ง Cloud ในไทยหรือต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ Business One รองรับทั้งหมดนะคะ